อนกับเจ้าเขาจะเก็บเจ้าไว้เป็นชุดสะสม นะตาย ไพ่บอกไม่แน่ไม่นอนเจ้าจะเอาเก็บไว้เป็นชุดบาร์บี้นะ ชุดสะสมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ แกจะให้ฉันพูดยังไงอ่ะ นะ ใช่ครับนะผมเป็นแบ่งเวลาใช่มันต้องแบ่งเป็นเวลาไปมันสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าสวดไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเวลามันก็จะได้ของมันเอง แบ่งแบบรอบเช้าเนี่ยอย่างเงี้ยรอบเช้าเนี่ยเพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ 30
คนคุยด้วยเขากลับมาเขาคิดยังไงกับใครคะ
ใครชื่ออะไร
ตายอ่ะ
ตายขอบคุณมาก ตาย ตายหัวใจส้มเดี๋ยวดูที่ใครให้หัวใจส้มมาตายแล้วคนคุยด้วยเขาคิดยังไงอ่ะ
ไม่โอ้งงคำถามเขาอะเขาต้องอ่านดีๆเลย
เขาคิดจะสะสมเจ้าไว้เข้าใจไม่ตาย เขาคิดจะสะสมเจ้าเป็นชุดไอ้นี่ชุดสะสมข้าก็บอกได้เท่านี้ ไม่